ผลกระทบจากเหมืองแร่เป็นประเด็นที่ภาคประชาสังคมจับตามองนะคะ และเมื่อปลายเดือนที่แล้วเหมืองทองคำขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่จังหวัดพิจิตรซึ่งถูกสั่งระงับกิจการบางส่วน ก็ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้าไปเยี่ยมชมกิจการ หลังจากมีข้อร้องเรียนจากประชาชนในชุมชนนะคะ ว่าสร้างมลภาวะให้กับพื้นที่ ซึ่งเจ้าของกิจการก็พยายามปฏิเสธข้อกล่าวหาค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ผู้จัดการฝ่ายสิ่งแวดล้อมของเหมืองทองชาตรีวัดค่าความดังของเสียงจากการระเบิดหินในเหมือง ซึ่งแสดงค่าว่าต่ำกว่ามาตรฐานให้กับคณะสื่อมวลชนได้ดู เช่นเดียวกับเสียงจากการทำงานของเครื่องจักรและรถบรรทุกแร่ที่ทางเหมืองยืนยันว่าไม่ได้ส่งเสียงดังรบกวนชุมชนรอบด้านอย่างที่ถูกร้องเรียน นี่เป็นครั้งแรกที่บริษัทอัคราไมนิ่งผู้ได้รับสัมปทานเหมืองแร่ทองคำชาตรีจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นเหมืองทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเปิดให้สื่อมวลชนเข้าชมกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนเพราะเกือบสิบปีที่ดำเนินงานมาเหมืองแห่งนี้ถูกร้องเรียนมาโดยตลอดว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนโดยรอบทั้งมลพิษทางเสียงฝุ่นและสารพิษที่ปนเปื้อนลงไปในแหล่งน้ำ จนเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้ลงตรวจสอบและมีคำสั่งให้หยุดทำเหมืองแปลงเฟสสองในช่วงกลางคืนห้ามระเบิดและใช้เครื่องจักรกลหนักจนกว่าจะมีมาตรการแก้ไข
การใช้สารเคมีนะฮะไซยาไนด์ก็ดีอะไรก็ดีอันตรายหรือเปล่านะฮะต้องเรียนว่า ค่อนข้างที่จะอะไรละฮะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะนะครับมีวิธีการควบคุมสารเคมีพวกนี้อย่างต่อเนื่องใช้มาตรฐานโลกนะ
เราเราทำตามมาตรการใน อี ไอ เอ ก็คือมีการตรวจวัดคุณภาพอยู่แล้วนะคะ ซึ่งผลการตรวจวัดของเราที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย มัน มันยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอมันมีเรื่องร้องเรียนมาแล้วเนี่ยทางภาครัฐก็ได้ลงมาตรวจสอบ ก็จะมีหลายๆหน่วยงานที่ลงมาตรวจสอบทั้งกรมควบคุมมลพิษ กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ผลที่ออกมาก็ อืมมันก็ยังไม่สามารถจะชี้ชัดไปได้นะคะว่า มันเป็นการ เอ่อเป็นผลกระทบมาจากการทำเหมืองหรือเปล่าตอนนี้ณตอนนี้นะคะ
ขณะที่ฝ่ายชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบยืนยันว่าหลายคนมีอาการทางผิวหนังจนต้องซื้อน้ำใช้จากพื้นที่อื่นและได้เคยไปตรวจเลือดก็พบสารตกค้างเกินมาตรฐานหลายเท่าหลายครอบครัวทนมลพิษจากฝุ่นและเสียงไม่ไหวจนต้องอพยพย้ายออกไป
สารรู้สึกว่ามีเริ่มมี มีผลกับเราคืออาบน้ำแล้วคันมีตุ่มพุพองขึ้นตามตัวเนี่ยประมาณปีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาระหว่างที่เขายัง อ่ายังยังสัมปทานเฟสสองไม่ได้เนี่ย มันก็เบาลง พอเขาเริ่มทำเมื่อตุลาห้าหนึ่งเนี่ย เราเริ่มมีผลนั้นเพราะคือว่ามันเคยมี เหมือนก็มีเชื้ออยู่แล้วไง
ผู้บริหารของอัคราไมนิ่งเห็นว่าข้อกล่าวหาต่อเหมืองทองชาตรีเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวและเกิดจากความไม่ไว้วางใจของชาวบ้านที่มีต่อหน่วยงานรัฐและผู้ประกอบการอันเนื่องมาจากปัญหาผลกระทบของเหมืองอื่นๆในไทยที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้ถูกเหมารวมไปด้วย แต่ทางเหมืองก็พยายามเร่งแก้ไขปัญหาเพราะการปิดในระยะยาวอาจต้องปลดพนักงานและกระทบต่อแผนการขยายพื้นที่ทำเหมืองออกไปอีก
พรุ่งนี้มีปฏิกิริยาเพิ่มเติมของชาวบ้านในชุมชนที่จังหวัดพิจิตรที่ถูกกระทบจากเหมืองทองคำนะคะ